การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อเพื่อนเราประจำเดือนไม่มา สำหรับแนวเดิมๆที่ช่องเราเคยทำถูกจำแนกเป็นอายุ 13 ปีขึ้นไปที่ช่องแยกช่องนี้ค่ะ ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสตามไปรับชมได้เลย และแนวทั่วไปในวันนี้มาจาก2หัวข้อนี้ค่ะ
ว่ายังไงไอหาดทราย ไม่ใช่สิ ลูกยายพริกเผ็ดกับตาบิ๊กแบ๊ก
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ามาล้อชื่อพ่อแม่ฉัน
ใช่ พวกนายสนุก แต่เราไม่ได้สนุกด้วยนะ เดี๋ยวเถอะ ถ้ายังไม่เลิกล้อชื่อพ่อแม่ของล่าเถียวกับหาดทรายแล้วก็ ฉันจะปล่อยมดแดงไปกัดพวกนาย
เพ่นก่อน ลูกสาวยายแดงกับตาพาราสงสัยจะเอาจริง หอย สุดยอด น้ำยา
เฮ้อ พวกเนี้ยต้องโดนแบบนี้แหละ มีนา มังคุด นี่มีนาปิดเทอมไปแล้วนี่โรงเรียนเขาน่ะ พวกเรายังสอบอยู่เลย โหย ตายยากแท้ๆ แค่บ่นถึงก็แชทมาขอนัดเจอเลยแฮะ มีนาคงมีเรื่องอยากจะเมาส์ละมั้ง
พี่น้ำยา งั้นผมไปด้วย
โทษทีนะหาดทราย มีนาบอกว่าอยากคุยแบบผู้หญิงผู้หญิงน่ะ น่าหาดทราย เดี๋ยวกลับบ้านไปดูอนิเมะกับพี่ดีกว่าฮะ อะไรนะมีนา ประจำเดือนเธอไม่มา เรื่องที่ว่าต้องปรึกษาเฉพาะผู้หญิง คือเรื่องนี้หรอ ที่แท้ก็แบบนี้นี่เอง
ใช่ น้ำยา ฉันกังวลมากเลยน่ะ
มีนา อย่าบอกนะว่าเธอ
ใช่ ฉันกังวลแบบนั้นแหละ ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม ที่มันจะเกิดขึ้นมาเอง
หมายถึงเหมือนพระแม่มารี แม่ของพระเยซูที่อยู่ๆก็ท้องขึ้นมาเองนะหรอ มีนา ฉันถามจริง เธอแอบมีแฟนหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าคนนะ ไม่ใช่ปลากัด มันไม่มีทาง
ไม่มี ฉันอยู่โรงเรียนหญิงล้วน จะมีได้ยังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนเธอหลับไม่ได้มีใครมายุ่งวุ่นวายใช่ไหมที่บ้านน่ะ
ยิ่งแล้วใหญ่ที่บ้านฉันน่ะไม่มีหรอก
เอ ถ้าอย่างนั้นหรือว่าเธอลงไปว่ายน้ำในสระที่มีพวกผู้ชาย หรือไม่เธอก็ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะของพวกผู้ชายมาหรือเปล่า
ไปกันใหญ่แล้วน้ำยา
น้ำยาตื่นตื่นที่พูดมาน่ะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ฉันคิดแผนการให้มีนาแล้วนะ เราจะเอามีนาไปซ่อนพอคลอดค่อยเอาเด็กไปฝากที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วมีนาค่อยไปรับเลี้ยงทีหลัง โธ่แม่คะนี่แม่หัวเราะอะไรเนี่ยก็หัวเราะที่ลูกถามมานั่นแหละจ้ะมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางลูกน้ำยาที่ผู้หญิงเราจะอยู่ๆก็ท้องขึ้นมาเอง อ้อแต่ถ้าเป็นท้องอืดก็อาจจะเป็นไปได้ แม่คะหนูหมดคำจะพูด เอนี่คุณคุยอะไรกับใครนักหนาคะ เดี๋ยวนะด้วยสัญชาตญาณโคนันในตัวฉัน เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ในแชทเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
เดี๋ยวสิคุณ อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ตาเห็น
เอ้าที่แท้ก็ท้องเสียขอลางานนี่เอง
เฮ้ย เกือบสู่ขิต อะไรนะ จะเลิกกับฉัน ไม่ว่างเลิกหรอก เล่นเกมอยู่ อ๋อ พอเล่นเสร็จนะหรอ ก็ไม่ว่างเหมือนกัน นั่งหายใจอยู่
เฮ้ยน้องชายฉันแบบนี้ก็ได้เหรอวะ โธ่แม่ครับดูนี่สิผมอยู่ในแก้ว
อ้าว แล้วลูกทะลึ่งลงไปอยู่ในนั้นทำไมล่ะ
คนบ้านนี้นี่มันเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย นี่มังคุดวันเนี้ยหลังสอบเสร็จเราพามีนาไปตรวจที่โรงพยาบาลกันหานี่เธอยังเชื่อเรื่องที่ตัวเองคิดวันนั้นอยู่หรอ แน่นอนสิแล้วเรื่องเนี้ยมันจะต้องจบลงเหมือนพล็อตละครหลังข่าวที่ฉันบอกไปวันนั้น ไม่เป็นไรนะ พวกเราจะรออยู่หน้าห้อง มีนาเธอเข้าไปเลย
น้ำยา เธอดูจริงจังสุดๆไปเลยเนาะ
ก็จริงจังนะสิ แล้วถ้ามันเป็นอย่างที่ฉันวางไว้ เรื่องเนี้ยต้องจบลงอย่าง happy ending แน่นอน
ทำไมล่ะคะ ทำไมถึงได้หัวเราะแบบนั้น ก็แหม ฉันขำที่หนูคิดว่าอยู่ๆตัวเองก็ท้องขึ้นมา ทั้งที่ไม่ได้ไปยุ่งกับใคร ช่วงสอบที่ผ่านมาเนี่ย หนูเครียดใช่ไหมจ๊ะ ก็ใช่อะค่ะ ก็นั่นละจ้า มันก็เลยทำให้คลาดเคลื่อนได้ ถ้าเราเครียด งั้นก็สรุปว่าหนูไม่ได้ท้อง แต่เพื่อนหนูสิคะ เล่นใหญ่ over acting ซะไม่มี
อ้าว ฉันอุตส่าห์ตั้งชื่อหลานแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อน ลูกหมาข้างบ้านฉันเพิ่งเกิด เอาไปตั้งให้มันแทน และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแนวเก่าๆ ออกแนวเฮฮาตลกๆนะคะ ชอบคลิปนี้นอกจากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย